สรุปโครงการและกิจกรรม โครงการวันลอยกระทง กิจกรรมอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไทย ใส่ผ้าไทยไปลอยกระทง โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ประจำปี 2564 โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ Evening Activity โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยด้วยสุนทรียะทางนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ฟ้อนเทียน และรำบวงสรวง 1,000 ปีศรีหลักเมืองเพชรบูรณ์ โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน งานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี 2564 โครงการอ่านสนุกลุ้นสนั่นแบ่งปันความรู้คู่ความรัก โครงการเปิดโลกนิทาน โครงการบันสัญจร โครงการวันเด็กแห่งชาติสัญจร ประจำปี 2564 โครงการ English Christmas Camp ตอน Santa Party โครงการ Learning English is Easy and Fun กิจกรรม Summer Camp 2019 Adventure โครงการอบรมการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับผู้สูงวัย โครงการอบรมการทำแป้งโดสำหรับเด็ก กิจกรรมส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษากศน. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับผู้สูงวัย ดำเนินการเดือนละ 1 ครั้ง ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้โรงเรียนทอผู้เฒ่าวัดพระแก้ว ทุกวันที่ 12 และ 24 ของเดือน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้วันฮาโลวีน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยด้วยสุนทรียะทางนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ รำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา กิจกรรมอาเซียนร่วมใจพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยด้วยสุนทรียะทางนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดรถเข็นมินิไลบรารี กิจกรรมห้องสมุดเครือข่ายในเรือนจำแขน้อย กิจกรรมปันรักปันรู้สู่ปันสุข การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวิชาชีพออนไลน์ วิชาการทำผลไม้ลอยแก้ว วิชาการทำปังหน้าหมู วิชาการทำปังห่มผ้า วิชาการทำสลัดโรล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Google Form กิจกรรมลงนามถวายพระพร 2 เมษายน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 15,130 คน กิจกรรมวันวิสาขบูชา ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 590 คน กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 157 คน กิจกรรมวันสุนทรภู่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 311 คน กิจกรรมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันที่ 13 ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคตในรัชกาลที่ 9 ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 110 คน กิจกรรมวันภาษาไทย ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 318 คน กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 500 คน กิจกรรมวันเข้าพรรษา ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 109 คน กิจกรรมวันพืชมงคล ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 750 คน กิจกรรมทดสอบพื้นฐานด้านการอ่าน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 130 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 474 คน กิจกรรมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 500 คน กิจกรรมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 200 คน กิจกรรมวันงดบุหรี่โลก ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 100 คน กิจกรรมวันสงกรานต์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 200 คน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 116 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 100 คน กิจกรรมสำรวจความต้องการหนังสือ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 199 คน การจัดทำสื่อและการเผยแพร่สื่อ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการผลิตสื่อและนวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ให้กับเยาวชนและประชาชนทุกช่วงวัย โดยมีทั้งสื่อสำหรับเด็กและสื่อสำหรับผู้สูงวัย นอกจากนี้ยังได้มีการเผยแพร่สื่อนวัตกรรมในสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook LINE และเพจเว็บไซต์ของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์